จะขึ้นก็ขึ้นได้เลยปุ๊บ นะมันก็จะกดแรงมากไม่ได้เพราะว่านี่มันหมิ่นนะพี่นะดิฉันรองทุเรียนผลพิทักษ์นะคะก็รองนายกอบต.คลองสามนะคะวันนี้ก็ท่านนายกวิรศักดิ์ ห้าดาวของเรานะคะได้ให้มอบเตียงนะคะให้มอบเตียงมาช่วยพี่เขาซึ่งป่วยผ่าตัด สะโพกมานะคะตอนนี้ก็ ในการที่ใช้ชีวิตตอนนี้ลำบากมากๆนะคะท่านนายกเองทราบข่าวปุ๊บก็เลย นำเตียงนะคะโดยการกองสวัสดิการก็เอาเตียงมามอบให้แล้วเนาะจะได้ช่วยพี่ได้ช่วยเหลือในการดำเนินชีวิตได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราทราบว่าพี่มีปัญหาในเรื่องการลงขับถ่ายก็เลยว่าเดี๋ยวทางกองสวัสดิการเดี๋ยวจะนำวีลแชร์เนาะที่สามารถเป็น เจาะเนี่ยสามารถขับถ่ายได้นะคะก็จะบรรเทาพี่ในการดำเนินชีวิตได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะมีอะไรก็นึกถึงนายกหนูนะคะคิดอะไรไม่ออกบอกนายกวิรศักดิ์ ห้าดาของเรานะคะก็มีอะไรจะฝากถึงท่านนายกหนูหน่อยท่านนายกดูอยู่ค่ะ
อ๋อขอบคุณท่านมากค่ะขอบคุณที่ <laughs> ช่วยหนูโอ้โหหนูยังไม่คิดว่าจะมีคนช่วยได้ขนาดนี้ขอบคุณมากเลย
ค่ะ
หากประชาชนท่านใดสนใจในเรื่องของกายอุปกรณ์นะคะ สามารถประสานผ่านทางสมาชิกในหมู่ของท่านได้นะคะ หรือว่าโทรติดต่อที่กองสวัสดิการสังคมโดยตรงค่ะ ที่เบอร์ 021912993 ค่ะ